สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับศูนย์คนรักสุขภาพ วันนี้นะคะก็จะมาพาออกกำลังกายกันนะคะ มาค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ วางมือให้เท่ากับหัวไหล่นะคะ และก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะอะไรนะคะ โอ้ย ก็แข็งแรงนี่แล้วค่ะ ออกกำลังกายทุกวัน อืม อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ อ๋ออยาก อ๋อให้เปิดเพลงโอ้โอ้ งัดถังงัดอุ๊ยได้เลยค่ะเนี่ยเพลงนี้ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคนเปิดเพลงงัดถังงัดแล้วเราก็จะออกกำลังกายไปพร้อมกันนะคะ งัดถังงัดถังงัดถังงัดงัดถังงัดถังงัดถังงัดงัดถังงัดถังงัดถังงัด อุ้ยทุกคน สนุกมากเลยค่ะท่านี้นะคะบริหารเอวนะคะ
หาเขาแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่กับพอได้ใกล้ได้
อ่ะค่ะทุกคนไปเรื่อยๆค่ะ
เด้อคำแพง
มาค่ะทุกคน
บางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่
มาค่ะทุกคน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้ง
เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้ย ผมคิดเจ้าของเนาะคิดว่าตัวเองมวนหลายร้องเพลงมวนหลายเฮ้ย ฉันกล้าเนาะฉันกล้าคิดเป็นนักร้องเนาะ แหล่ก็แหล่ดำก็ดำปานอีหยังนี่ปานเป็นเทพออก
อะไรนะคะเนี่ย
ออกไข่แม่เว้ย
ร้องดี
ใครยังเงืดเนาะใครจะฟังวะเฮ้ยฉันกล้าเนาะสู
น่าจะไปออกอัลบั้มสักหนึ่งเพลงนะคะอุ๊ย
กล้าคักกาแน่เนาะบอกออกระบำพุ่นน่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ปานขี่กันขาบตากแดดเฮ้ยไม่อยากพาก
โอ้ย เจ๊ดุก เดี๋ยวฉันจะเป็นนักร้องให้ดูแหมนินทาก็นินทาให้คนได้ยินนี่ หน้าเหมือนไส้ ชิ
โอ้ย คืออยากเป็นนักร้องแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดสิได้เป็นนักร้องวะ อ๋อ รู้แล้ว ต้องปรึกษาเจ๊กวางซะแล้ว
โอ้ยอิงโทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง
เจ๊กวาง ว่างไหม
ว่าไงจ๊ะ ว่าง เฮ้ย
มีอะไรจะปรึกษาหน่อย
ว่ามาเลยจ้า
เนี่ยปุกกี้ฮะมันมาที่ร้านแล้วมันบอกว่าเสียงเพราะมากเหมาะจะเป็นนักร้องอ่ะเจ๊
หรอ อุ๊ยตายแล้วดีจังเลย ฉันเนี่ยนะโดนข้างร้านบูลลี่เพราะเสียงเหมือนเป็ดแล้วก็อะไรอ่ะ เหมือนขี้ข้างข้างตากแห้งคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะสักวันเราจะได้เป็นนักร้องให้ดู คอยดู
หรือว่า เราจะเป็นนักร้องกัน
โอ้ ไปหาวิวกัน
เราต้องไปปรึกษาวิวกันแหละ
อืม
อืม
ไปเจอกันบ้านวิวนะ
งั้น งั้นตอนนี้เลยนะ
เออ โอเค
โอเคโอเคเจอกันค่ะ